และในวันอังคารตามเวลาสหรัฐนะคะ สมาชิกพรรครีพับลิกันที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐในหลายระดับ แสดงการสนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเดินหน้าฟ้องศาลกรณีที่อ้างว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งเมื่อ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
And President Trump is 100% within his rights to look into allegations of irregularities
มิช แมคคอน เนลผู้นำเสียงข้าง
and weigh his legal options.
มากในวุฒิสภา และเควิน แมคคาร์ธีผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวว่า
In all the key locations by a lot, actually.
ประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ควรยอมแพ้ ขณะที่ทีมงานกำลังเดินหน้ายื่นเรื่องฟ้องศาลด้วยข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิด
If you count the legal votes,
ปกติ
I easily win.
ของการลงคะแนนเลือกตั้งและการนับคะแนนอยู่ในเวลานี้นะคะ และเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามไมค์พอมเพโอรัฐมนตรีต่างประเทศในวันอังคารว่าจะให้ความร่วมมือในการถ่ายโอนอำนาจให้ว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนหรือ
People are watching our election.
ไม่
They understand that we have a legal process.
พอมเพโอกล่าวว่าจะ มีการถ่ายโอน
They understand that this
อำนาจอันราบรื่นไปสู่รัฐบาลทรัมป์สมัยที่2ค่ะ
takes time. There will be a smooth transition to a second Trump administration.
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานด้วยว่าปฏิกิริยาเช่นนี้ของสมาชิกพรรครีพับลิกันมีออกมาหลังจากที่รัฐมนตรียุติธรรมวิลเลียมบาร์ออกหนังสือเวียนที่ระบุว่าอัยการของรัฐทุกรายสามารถดำเนินการสืบสวนกรณีข้อกล่าวหาว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งที่มีมูลได้โดยทันที หลังสื่อต่างๆได้รับสำเนาของหนังสือเวียนฉบับนี้มีรายงานว่าริชาร์ด พิลเจอร์อัยการของกระทรวงซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งยื่นใบลาออกทันทีโดยอ้างถึงผลกระทบจากหนังสือเวียนดังกล่าวนะคะ โดยบ๊อบบาวเวอร์ทนายความประจำทีมหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนระบุใน
Okay?
แถลง การด้วยว่า
We are already beginning the transition.
สิ่งที่รัฐมนตรีบาร์สั่งการผ่านหนังสือเวียนออกมาถือเป็น
We're well underway.
เรื่องน่าเศร้าและเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟแห่งการคาดการณ์ด้วยความสงสัยและข้ออ้างที่เกินจริงหรือใช้จินตนาการที่สร้างออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวรัฐมนตรีผู้นี้ประกาศต่อต้านเอาไว้นะคะทั้งนี้รัฐทั้งหลายทั่วอเมริกามีกำหนดต้องจัดการนับคะแนนใหม่หรือจัดการสะสางคดีความเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นภายในวันที่
And the ability
8 ธันวาคมและคณะผู้แทนการเลือกตั้งมีกำหนดร่วมประชุมในวันที่ 14 ธันวาคมนี้เพื่อเลือกประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการค่ะ